บ่มีบ่งไหนจัดได้นอกจากผมจัดได้
นอนตีหกเราตื่นมาเที่ยงเราซ้อม
ซ้อมหรือถอน
ซ้อมยันสว่างเมื่อคืนน่ะ
ได้ข่าวว่าซ้อมด้วยกันไหมครับ
ซ้อมฮะ
ซ้อมด้วยกันไหมครับ
อะไรมึงเดี๋ยวแป๊บนึงที่ผ่านมาหลายๆวันคุณอาจจะสนุกไงฮะวันนี้คุณเจ็บตัว
เออ
แน่แล้วเอ้าน้ำกระจายเหมือนกันในขนาดชกโชว์เอามาแค่พอ เหยียบ ชกกันครั้งก่อนนี่ได้พากันไปโรงพยาบาลเนี่ย เอา กรรมการเออชนะทั้งคู่นี่มีมวยไว้ให้กรรมการด้วย
พี่พี่พี่ไอ้นี่มันไม่ sub ช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ชนไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย โอ้ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรากิจกรรมเรายังไม่หมดแล้วก็ยังไม่จบนะครับคืนนี้เป็นคืนที่เดือดเพราะว่าคืนนี้เรามีศึก ปะทะปากกันศึกสำโรงทาบไฟนะครับเอาจัดที่ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ตำบลเกาะแก้วบ้านพี่บัวขาวนั่นเอง นะครับปากแตกในงานนะครับเพราะว่าเราจัดวอนเดอร์แลนด์ไปแล้วนะครับความสนุกความเด้าความฟ้อนหมดไปแล้วเหลือแต่ความ เจ็บปากกันนะครับมื้อนี้ที่เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมวันนี้มีสิบสามคู่ทุกคนมีค่าตัวมีประวัติมีไฟเป็นมันทุกคนนะครับจ้างมาจากกรุงเทพนะครับคู่เอกนะครับที่เป็นใครไปไม่ได้นะครับนี่คือยอดมวยอมตะอีสานไอ้บัวขาว บัญชาเมฆเจอกับโจทย์พ่อคนแม่มวยสารคามครับได้ข่าวว่าเขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับเมื่อคืนในวันนี้แสนใจครับอารีนามวยไทยยิมครับวันนี้สิพ่อกันแน่นอน สำหรับวันนี้ผู้ใดสิเป็นอย่างไรโหดมันห้าจะมั่นขนาดไหนจะห้าขนาดไหนและจะเป็นยังไงติดตามมือนี้ครับ
แตกแน่นอน
สถานการณ์ชกมวยแล้วครับแล้วก็มีประชาชนเข้ามาเรื่อยๆจัดที่บ้านเกิดเลยครับนี่ ข้างๆบ้านผมเลยอยากให้มันรู้ว่านี่คือ
ต้องบอกว่าคารวะฮ่องเต้ครับ
ต้นกำเนิดของตำนานมวยไทยอยู่ตรงนี้
ลูกนี้อาจจะหลงเหลี่ยมหลงทาง
สร้าง เวทีให้รุ่นน้องได้ขึ้นชกเพื่อที่เขาจะได้มีประสบการณ์ไปด้วยเนี่ยเออเปิดโอกาสให้น้องนี่มาชกรอยตำรอยรุ่นพี่
นี่อาลีก็ซ้ายหน้าครับ
เออไปดูความมันบนเวทีเดี๋ยว
ลุ้นกันต่อเกมยกสองครับ
ดูคู่มันดูคู่มัน
วันนี้ก็ศึกสำโรงทาบไฟ โดยร้อยเอกนะครับดรสมบัติบัญชาเมฆ ส่วนน้ำเงินครับสายเลือดไก่ชนครับนี่ลูกชายของน้องโอ นะครับ เอาเริ่มยกที่หนึ่งครับ น้องโอดูดีเอาซ้าย ยังให้โอกาสครับอาจารย์สำราญนี่จ้องแล้วอ้าวรับแล้วต้องจ่ายนะ บัวขาว
ขอเสียงปรบมือกับร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆ
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคู่ทุกคนนำอยากให้ ผู้นะครับ คนมาเบิงนี่คือตำนานนะครับมวยที่ทุกคนในหูจักเกิดขึ้นที่นี่นะครับบ้านบัวขาวหรือบ้านซ่องน้องอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ผมบัวขาวสิมาต่อยให้เบิงนะครับ ที่เป็นยังไงมือนี่ก็ทุกคนมาตัดสินให้ผมครูโซกผมก็หูอยู่แล้วว่าสุดยอดนะครับบ่มีบองไหนจัดได้นอกจากผมจัดได้ มื่อนี้ผมมาสกให้ทุกคนในเบอร์บัตรร้อยห้าสิบก็พอ <laughs> พอได้ค่ากรรมการ <laughs> มื่อนี้ก็อยากให้ทุกคนมาเบิ้งนะครับ มามวนอย่าซีเรียสนะครับ มาเบิ้งลูกหลานชกมวยมื่อนี้อยากให้ทุกคนมาเบิ้งบ้านนะครับ ผมเปิดบ้านอีกสองมือผมสิปิดบ่ให้เขาแล้วหนึ่งในนี้นะครับ ผมก็ไปขอลองขอใหม่ขออย่างพวกเจ้ามาหลายแหละผมก็มาขอใหม่พวกเจ้ามาเฮ็ดบ้านนี่คือบ้านที่ผมมาเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเมื่อวานก็จัดคอนเสิร์ตให้ทุกคนในเบิ้งนะครับ แล้วก็มื้อนี้จัดมวยอีกอ่ะ ขอบคุณทุกคนครับ
ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญ
วันนี้ถือว่าเตรียมตัวมาไหม
เตรียมตัวมาเต็มร้อยวันนี้ครับบอกเลย
เตรียมตัวมาไงบ้างครับเมื่อวาน
เมื่อวานเตรียมตัวมาพักเราเดินทางมาได้พักผ่อน
อืม
ตีหกครับ
ตีหกเลยตีหก
นอนตีหกเราตื่นมาเที่ยงเราซ้อม
ซ้อมหรือถอน <laughs> ฝั่งตรงข้ามเป็นไงบ้างครับเจอกันครับ
เจอกันแล้วครับเขาก็รู้สึกว่าเขาซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันครับเขาก็ซ้อมถึงตีหกเหมือนกัน
น่าจะซ้อมด้วยกัน ชาวบ้านฝากถามมี่ว่าเอาจริงไหม
ไม่เอาจริงไงขึ้นเวทีก็ต้องเป็น
รอบนี้จะมีอะไรหักไหมครับ
ฟันหัก
ฟันเขา
เรา
เฮ้ย กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสติกูแน่
เออ
แท้กูจะถีบแท้
เออฝั่งนู้นเอาจริงนะลูกพี่
ฮะ
ฝั่งนู้นน่ะเขา
ฝั่งนี้ของจริง
เฮ้ย
เออ
แสดงว่าเมื่อคืนฝึกซ้อมมาแล้ว
ซ้อมยันสว่างเมื่อคืนอ่ะ
ได้ข่าวว่าซ้อมด้วยกันไหมครับ
ซ้อมฮะ
ซ้อมด้วยกันไหมครับเมื่อคืน
เดี๋ยวแป๊บนึงหนวดหนวดมึงให้กูถอดเสื้อก่อนดิ
พี่ผมพูดตรงๆนะงานนี้แม่ง ไล่รสนิยม แม่งเข้างานมาขายแต่เสื้อบัวขาวทำไมไม่ขายเสื้อแสนชัยบ้างวะ
กูของจริง
กูของแท้มึงต้องโดนจนตีนกูแน่
เอาแบบทาเพื่อมันกันแตกเฉย
ฝั่งนู้นยืดจริงจังเลยนะพี่
มันยืดจริงจังเลย
จริงจังเลย
เอาดีๆเลยเอาดีๆ
เจอพี่ผมอ่ะไอคิวอ่ะเตะให้โดนหน่อยนะผม
โอเคขึ้นเลยนี่ขึ้นเลยนะตอนนี้เลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตอนนี้เลยกรรมการจับชก กดเลยกดเลย
เฮ้ย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  พวกเขานอนแล้วพวกเขานอนแล้วนะพวกเขานอนแล้วนะ
ฝากบอกผู้จัดการหน่วยงานนี้เป็นยังไงฝากบอกผู้จัดงานหน่อย
ผู้จัดการอ่าออกตรงนะ ที่ผ่านมาหลายๆวันคุณอาจจะสนุกไงฮะวันนี้คุณเจ็บตัว
เออ
กูของจริง
กูของแท้
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
กูแท้
ขึ้นบ้านอะไรขึ้นยังไม่ถึงบ้านอีกขึ้นบ้านใหม่เนี่ย จัดที่เป็นอาทิตย์มั้งยังไม่หยุดขึ้นอีกเนี่ย ห้ามเข้าข้างเจ้าบ้านนะครับวันนี้
ไม่มี
หรือเอาน็อกไปเลยไหมพี่
จริงๆอยากอยากจะน็อกแต่ยกยกแรกแต่มันให้เกียรติเขาเป็นงานเขาไง
เอางานเขา
เอายกสองเอายกสอง
น็อกยกสอง
ยกสอง
เอาชนะแล้วชนะแล้ว กรรมการดูดีๆถ้าคุณตัดสินจากผิดเพี้ยนจากที่ตาผมเองนะ เจอกูแท้กรรมการ
เออ เอาแล้วเอาแล้ว เออมามา
เฮ้ยพวกเขากันมือพวกเขากันมือ
เฮ้ย เฮ้ย
กรรม
ฝั่งนู้นฝั่งเขาบอกว่าไม่อยากน้องยกแรกเพราะกลัวคนดูไม่คุ้มพี่เดี๋ยวขอน็อกยกสองพี่ว่าไง
ก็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 ได้ก็ดีแล้วที่เขาเลี้ยงไว้อะ
เออ
ก็ขอให้อยู่ถึงแล้วกัน
เอาแล้ว
แฟนๆครับ มารอชมครับ นี่เคยเห็นแต่ในทีวีครับคู่นี้ถ่ายทอดทางเวิร์กพอยต์ครับมาเจอกันครั้งก่อนครับ ผลแพ้ผลชนะนี่แฟนๆรู้ดีครับ ร้อยเอกดรสมบัติบัญชาเมฆครับ บัวขาว ดำ ดอทคอม ฮีโร่ของคนไทยครับ คนคนนี้ที่ทำให้ทั่วโลก รู้จัก มวยไทย ใครๆก็อยากมาเรียนครับกับโค้ชมวยกับด็อกเตอร์ ถอดเสื้อใส่กางเกงก็มีแล้วสิบล้าน วันนี้แฟนๆได้ชมแค่ร้อยห้าสิบครับ
ครับ
โอ้ ต้องบอกว่ามีที่ไหนก็ที่นี่แหละครับ
นี่คือคู่ที่สิบนะครับ
โอ้นี่ไหว้ครูไปใกล้ๆแล้วหลบไหม นี่เอา
ขิงกันตลอดครับคู่นี้ขิงกันนะฮะ สะกดจิตนะ
โอ้นี่ นี่เขาบอกว่านี่รูปจมูกแล้ว เมื่อรูปจมูกแล้ว นี่ดูลีลาการไหว้ครูก็คุ้มเลยครับเป็นแฟนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทางฝั่งของร้อยเอกดรบัวขาวจริงๆครับเอาของหลักล้านมาให้ ทางฝั่งคนสุรินทร์ได้ชมกันแบบติดขอบสนามครับ ขอบเวทีมวย
นี่พระรามแผงสอนครับดอกที่สอง ดีที่แสนชัยไหวตัวทันไปอยู่มุมกลางครับมุมขาว นี่ดูลีลาครับอ่ะดอกสุดท้าย เข้าเป้านี่เป็นที่น่าพอใจแล้ว
เราดูบัวขาวบัวขาวลำมวยเราดูพี่แสนชัยด้วยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ถ้าม้า เออม้าดีกะโหลกนี่ได้ชมแน่นอนละวันนี้ อ่างศิลาชุมแพทัวร์ มวยเก่าครับนะยกที่หนึ่งครับ นี่เป็นการชกโชว์นะครับแม่แฟนๆรุ่นน้อง รุ่นลูกรุ่นหลานดูครับแม่ลีลาการออกอาวุธของ มวยที่อายุอานามสี่สิบกว่าปีแล้วสี่สิบกว่าปีแล้ว ได้ใหญ่ครับบัวขาวเคยชนะมานี่หมัดหนึ่งสองตามด้วยเข่าแข้งขวาเว้ยจะโชว์ดีแล้วโอ้โหถีบขาหน้าเลยครับตอนยันหลักแม่เสียหลักยังยิ้ม บอกว่าทีมกระจับ เอ้ นี่หมัดขวาไปเอาเสียบเข่า ขาสั้นๆกะก้านคอเลยครับแสนชัย ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆ เอาเอาไม่โดนไอ้ซ้าย นี่เอายั่วแล้วแสนชัยยั่วแล้วนี่ผลักออกไปครับแสนชัยเอาโดนเข่าอีกแม่กาจะสะบัดศอกนี่หักแม่จะสับอีกไหมนี่ แม่เอาแบบช่องเจ็ดเลย แม่ดีที่กรรมการห้ามทันครับ ไม่งั้นอาจจะโดนนั้นคู่เอกช่องเจ็ดเอาล้มไปอีกแม่ แม่พี่เลี้ยงบอกว่าพ่อนี่หมาดีกระโหลกมาแล้วพ่อนี่หมาดีกระโหลกมาแล้ว อ่าดีแล้วตัวเองลุกช้าครับ เนื่องจากเป็นหมาที่อายุเยอะ นี่ขยับเข้าไปครับบัวขาวตัดลำตัวขวางจบร้อยห้าสิบครับแม่ได้ดูคู่ เอกระดับ ซุปเปอร์สตาร์ครับให้แฟนๆได้ชมไม่ไม่ธรรมดาครับ นี่มัด ชกกันครั้งก่อนนี่ได้พากันไปโรงพยาบาลเนี่ย หมดยกไม่ทีแถมไม่ แสนชัยให้น้ำพี่เลี้ยงด้วย เอาเอามันถูกใจพี่เลี้ยงไปเลยสิงห์ดำมาน้ำรถพี่เลี้ยงด้วยสิงห์ดำมาน้ำรถด้วยนี่เป็นการชกโชว์ครับแฟนๆนะครับ แฟนๆก็เก็บภาพ นี่เป็น เอ้ยนี่แหละมันต้องอย่างนี้โอ้ทีมงานบอกอย่างนั้น นี่เป็นคอนเทนต์ได้ครับเป็นคอนเทนต์ อ่าต่อไปก็ยกสองยกสุดท้ายนะครับ อ่าแฟนๆก็บันทึกวิดีโอเก็บภาพไปด้วยนะครับแสนชัยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ้าว มีลูกตุกติกเยอะครับ น่าจะแถมให้กรรมการสักลูกด้วยน่าจะแถมให้กรรมการสักลูกด้วย แม่ อีกเลยครับแสนชัย เอายกสอง ที่เดินบัวขาวไม่โดนซ้ายขวาเกี่ยวเสียบเสียบ ดึงออกมาเอาเสียบไม่เอาไม่เอากรรมการ
อ้าวอ้าวกูผิดอะไรเนี่ย
ผมก็อยากให้แถมกรรมการด้วย สั่งหยุดต้องหยุดนะ นี่ขวาเอาไป เสียบซ้าย ซ้ายไม่ถึงเอามันหนึ่งสองเอาแข้ง เอาเละแล่แล้วเอาน้ำกระจายเหมือนกันในขนาดชกโชว์เอามา ไอ้มา โอ้แลก นี่ เสียบ ยัดซ้ายเอามัดขึ้นมาสิมาสิแสนชัยบอกอย่างนั้นขึ้น เอา เออแข้งขาอ่อนครับ บัวขาว ชื่อเล่นมาแหล่นะครับ น้องแสนชัย ผมรู้จักแกดี เอา มาช่วยงานขึ้นบ้านใหม่จะเจ็บตัวซะแล้วแสนบ้านใหม่จะเจ็บตัวซะแล้วแสนชัยเอาทีบอลกลุก ก้นขี่ทางลุก หมุนวนไปครับแสนชัยโคตรมวยสารคาม นี่ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ เสียบเข่ามา แข้งก้านคอเท เหยียบว่าเหยียบพ่อตื่นมาแยกอ้าว โอ้ยผู้เฒ่าลมแล้วมันลุก นี่มีบ่นครับแสนชัยมีบ่น นี่มาไปบัวขาวเอาแข้งมา นี่มัดหนึ่งสองตามด้วยเข่าครับ เกี่ยว อาจารย์สมเพียรทำงานหนักแล้วชกโชว์ทำไมแยกบ่อยอย่างนี้บ่นในใจ ชกจริงน่าจะเบากว่านี้หมดยกสุดท้ายครับ อ้าว ขอโทษกันเพื่อนขอโทษกันประมาณนี้ ยังไม่ขอโทษกันอีก อ้าวรวบรวมไปคะแนนครับ แล้วก็ชูมือ ไปทางภาคเหนือเลยครับเจ้ากัน เออชนะทั้งคู่นี่มีบอลไว้ให้กรรมการด้วย เออราคาผมต่อขาดเสมอได้ยังไง นี่เอาพี่น้องเป็นเมืองครับปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่ครับฮีโร่ของคนไทยครับ Buakaw Banchamek แล้วก็โค้ชมวยสารคามครับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็ปรบมือให้กรรมการสมเพียรชัยสุวรรณด้วย
บันทึกภาพภาพแรกครับยิ้มนะครับ บันทึกภาพภาพแรกครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ไฟนี้พี่ผมไม่ควรเสมอมัน
เออ
กรรมการไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะ
เออ
เพราะว่าผมผมผมไม่โอเคผม เออเออนี่ได้ไง ถ้าจะให้แพ้แสดงว่าแม่งกรรมการตัดสินที่ แองเกิลน่ะแต่ลูกเท้าทำแองเกิล
ข้างเดียวเหรอน้อง
สองข้างเลย
เฮ้ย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 
จบใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเทรนเนอร์ดูด้วยมันถีบอะไรเมื่อกี้เทียบอ่ะถีบลมเหรอ
น่าจะแถมไม่ทำด้วย
เป็นไงบ้างครับพี่
เอาไม่ลงว่ะ แต่เขาก็เอาเราไม่ลง
นี่เขาดื่มเบียร์อย่างเดียวเลยนะพี่ เป็นไงบ้างพี่
อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะแค่สั่งสอน
ขนาดไม่ได้เตรียมตัวมา
ไม่ได้เตรียมเออดึงเบาๆ
เขาบอกเอาพี่ไม่ลงเสียดาย
โอ้เอาลงได้ไงเอาลงเอาลงมันก็ดึงขึ้นมาอีก
เราเองสุดยอดแล้วอะไรคนอื่นก็ทำไม่ได้เราทำได้เราวันนี้เรามาโชว์กันอย่างดุเดือดมาชกในงาน มวยแลนด์ ปีหน้าว่ากันใหม่ปีนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้มาเชียร์หน้าเอาใหญ่วันนี้ ครับผม ขอบคุณครับ